รัฐบาลที่แล้วนะครับโดยกรมที่ดินคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเขารณรงค์ที่จะแปลงนสสามเป็นโฉนดสี่ล้านไร่
อ่า
สี่ล้านแปลง
ให้กรมที่ดินกำหนด
นะครับ ให้ เพื่อที่จะให้มีศักดิ์ศรีของเอกสารสิทธิ์มากขึ้น
ออกเป็นโฉนดเลย อ่า
นะก็เป็นดูเหมือนคนตอบรับ
เขาเรียกโฉนดทองคำ
โฉนดทองคำวันนี้คุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเห็นการตอบรับเรื่องโฉนดดี
อ่า ครับ
แต่กระทรวงเกษตรไม่มีที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์แบบนั้นก็เลยมีเอกสารสิทธิ์อันเดียวที่มีสปก.จะเอาสปก.มาเป็นโฉนด
อืม แนวคิดนี้ต้องบอกว่าในแง่ของการเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และเพิ่มดีกรี
ครับ
ในเชิงมูลค่าทรัพย์สินให้กับเกษตรกรเป็นเรื่องดีๆครับ
และกำหนด deadline เลยสิบห้ามกราคมหกเจ็ดของขวัญปีใหม่
นี่ อืมแจกแปลงสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดกับเกษตรกรโดยตรงครับ
ครับ โอ้โหเท่าไหร่อ่ะ
พร้อมกันนั้นก็เปิดทางบอกว่าโฉนดสปกเปลี่ยนมือได้ครับ
เปลี่ยนมือได้
กำหนดเงื่อนไขไว้ทั้งหมด สี่ห้า ข้อ
ทั้งหมดเนี่ยคนจะเข้าเงื่อนไข หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ ราย
เบื้องต้นจะมีสปกที่สามารถแปลงโฉนดได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านไร่พี่ช้าง
ยี่สิบสองล้านไร่โดยเขาบอกว่าคนเนี่ยที่ถือครองสปกขีดสี่สี่ขีดศูนย์หนึ่งนะ
อืม
จะต้องทำประโยชน์ไม่น้อยกว่าห้าปีถึงจะมาแปลง
ถือครองสปกและทำประโยชน์นั้นและถ้าจะเปลี่ยนมือคนที่จะมาซื้อต้องทำการเกษตรกรรมเท่านั้นครับ
และต้องมีไม้ที่มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่สปกกำหนด
สปกจะเป็นคนกำหนดว่าคุณจะทำอย่างไรเรื่องนี้ผ่านการประชุมของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
อืม
ในคราวการประชุมเมื่อวันที่ สิบสอง
ครับ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
อ่า สปกเนี่ยที่เป็นโฉนดเนี่ยใครจะได้ใครจะเสียพี่โอ
อืม อันนี้แหละครับคือประเด็นใหญ่ที่สังคมตั้งคำถามครับเกษตรกรตั้งตารอครับ
อืม
เพราะสปกที่ผ่านมาเอาไปวางเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้เฉพาะที่ธกส
อ่า
และได้เงินจากมูลค่าของทรัพย์แค่ครึ่งหนึ่งครับ
เพราะ แบงก์พาณิชย์เขาไม่ยอมรับ
ถูก
นะ
ตอนนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประกาศชัดครับหลังจากหารือกับนายกนะ
ครับ
บอกว่าสปกที่จะแปลงเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ย
อ่า
จะแจกให้กับเกษตรกรได้ภายในวันที่ สิบห้า มกราหลังจากนั้นพอครบปีหนึ่งพี่ช้าง
พอครบปีก็คือสิบห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเกิดอะไรขึ้น
สปกทุกจังหวัดจะออกโฉนดให้กับเกษตรกรในทุกจังหวัดครับ
และทำเสร็จ
และ ภายในทั้งหมดห้าปีครับโอ้โห
โอ้เกษตรกรคงเลือกคุณธรรมนัสแน่นอน
พี่ช้าง
ละ
เอางี้นะ
อืม
เมื่อกี้เราบอกยี่สิบสองไร่นะ
ครับยี่สิบสองล้านไร่
เกษตรกรจริงๆถือครองสปก.อยู่ทั้งหมดสามสิบหกล้านไร่
ครับ
ตอนนี้ปัญหาที่ดินของประเทศเราต้องยอมรับว่ามันเป็นปัญหามากเพราะที่ดินเนี่ยมันสะท้อนความเหลื่อมล้ำครับ
อืม
เพราะที่ดินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศไทยนะ
ฮะ
อยู่ในมือของคนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
คนสิบเปอร์เซ็นต์ใครบ้างอะ
คนพี่ช้างอะคนรวยนั่นแหละส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ย
เจ้าสัวใช่ไหม
ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง
อ่า ครับเงื่อนไขของสปกเนี่ยฮะคือว่าเกษตรกรเนี่ยถือครองได้ไม่เกินรายละยี่สิบห้าไร่นะ
นี่คือปัญหาใหญ่ครับ นี่มาดูเงื่อนไขนะ การเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเนี่ย
ครับ
เงื่อนไขเขาถือว่าพอใช้ได้นะ
อ่าก็คือ
ใช้เพื่อประกอบเกษตรกรรม
ได้ที่ ถูกต้อง
เปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกร
อืม
ตามที่เขากำหนดคือคนที่ซื้อก็เป็นเกษตรกรได้
ครับ ต้องเป็นเกษตรกรถ้าพี่โอไปซื้อ ไปทำได้ไหม
ผมต้องแบบขอขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรครับ
ต้องพี่โอต้องลาออกแล้วก็ไปทำการเกษตร
อ่าไปไปแจ้งว่าเจตนารมณ์จะเป็นเกษตรกรครับ
อ่า
ต่อมาสปก.จะกำหนดว่าที่ดินคุณเอาไปเนี่ยคุณต้องปลูกพืชตามที่เขากำหนด
ครับ
ต่อมาคุณเอาโฉนดที่เปลี่ยนสปก.เนี่ยนะไปค้ำประกันเงินกู้ได้กับทุกสถาบันการเงิน
อืม แต่ปัญหาคือสั่งแล้ว
มันจะทำหรือไม่ล่ะ
แบงค์แบงค์แบงค์จะยอมไหม
อ่า และคนที่จะเปลี่ยนได้ ต้องทำประโยชน์เหมือนพี่ช้างว่าห้าปี
ห้าปี
นี่เขาว่าอย่างนี้นะเป้าหมายโครงการนี้จะมีเกษตรกรทั้งหมดพี่ช้าง
ครับ ครับ
เกษตรกรที่ใช้สิทธิ์รวมนะโอ้โหเกือบล้านหก
อืม ล้านหกและในล้านหกนี่มีมีคนในครอบครัวต้องคูณสามอ่ะ
มันตอนนี้นะพี่ช้างมันมีกลุ่มทายาท
ครับ
ที่รับมรดกจากสปก.แต่ยังไม่ขึ้นทะเบียน
อ่า ครับ
อีกเป็นแสนรายอ่ะ
อืมนะ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้จะครอบคลุมเกษตรกรจำนวนมากครับ
มา
แต่ปมใหญ่ที่สุดที่เขาตั้งคำถามนี่แหละ
อืม
หนึ่งตอนนี้การถือครองที่ดินสปก.ไม่สามารถเข้าแหล่งทุนได้
ใช่
อันนี้เขาแก้โจทย์ถูกนะ
ครับ
ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้
ไม่ได้
อ่าตอนนี้เขาแก้ถูกเหมือนกัน
ครับ
ต่อมาเกษตรกรเนี่ยมีขีดจำกัดในการเป็นแหล่งทุน
อืม
อันนี้ปมของเขานะ
ปมปมเพราะว่ากฎหมายเดิมของสปกเนี่ยห้ามจำหน่ายจ่ายโอน
ใช่ ปัญหานี้นี่คือปมที่เขาแก้จากนโยบายนี้แต่พอปมเป็นแบบนี้เสร็จปรากฏว่าพอเดินนโยบายนี้เขาค้านกันไง
ครับ อืม เขาค้านเพราะว่าเรื่องนี้มันมีอดีต
อ่า
ที่ยาวนานเป็นมหากาพย์ทีเดียว
นี่หนึ่ง การแปลงสปก.เป็นโฉนดน่ะตกลงออกประกาศได้ไหม
อ่า
เพราะมันมีพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ใช่ต้องแก้กฎหมาย
อันนี้แหละครับ จะแก้เป็นกฎกระทรวงมาบังคับใช้กับพรบได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
อ่ะ
มีศักดิ์ต่ำกว่ากฎหมาย
อันนี้ถ้าพรพรกคือกฎกระทรวงเนี่ยนะ
ครับ
ไปบังคับตัวแม่ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นต้องแก้พรบ
ต้องแก้พรบ
ถ้าแก้พรบลากยาวอีก
ยาวเพราะสุดท้ายเนี่ยในสภาเนี่ยก็ถูกอภิปรายกันเละ
อ่า ต่อมาคนก็ตั้งคำถามอีกการแปลงสปกมาเป็นโฉนดและเปิดทางให้จำหน่ายได้เนี่ย
อืม ครับ
มันทำได้จริงหรือไม่และโฉนดนี้จะตกในมือของ
เพราะที่ ที่ผมบอกไงว่ามันทำไม่ได้ต้องแก้กฎหมายเพราะหลักการของกฎหมายที่ดินสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยนะตามพรบปฏิรูปที่ดินเนี่ยนะ
เอกชนไหม อืม อ่า
หลักการคือห้ามจำหน่ายจ่ายโอน
อ่า
พอไปบอกว่าออกโฉนดแล้วสามารถซื้อขายได้มันขัดหลักกฎหมายไหม
นี่แหละตัวปัญหา
ประกาศ ที่พี่โอบอกกฎกระทรวงมันถึงทำไม่ได้อย่างเงี้ยแหละครับ
เขาบอกว่ากรณีหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตอย่างมากและต่อต้าน
ครับ
พี่ช้างถ้าแปลงโฉนดแปลงสปกมาเป็นโฉนด
อ่า ครับ
และเกิดนายทุน
อ่า
ไปรับซื้อไปรับโฉนดเนี่ยมาเป็นของตัวเองรับซื้อเปลี่ยนมือได้คุณก็ได้เงินไปคุณมีที่อีกไหม
ครับ อ่า ที่ ไม่ไม่มีแล้ว
อ้าวแล้วคุณจะทำไงต่อ
ก็ก็ต้องไปลุกลุกที่ใหม่
นี่ไงครับคือข้อที่ทักท้วงและเป็นปมใหญ่ที่สุดครับ
ครับ ก็หลายคนนะนักการเมืองเนี่ยที่เพิ่งล่าสุดเนี่ย
อ่า ครับ
คุณอะไรนะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับแม่เนี่ยต้องคืนที่สบก
อ่า ต้องคืนที่นะ ข้อดีของการแปลงสปกเป็นโฉนดมีนะ
อ่า อ่า
หนึ่ง ทำให้เกษตรกร
แหล่งแหล่งที่แหล่งเงินทุน
แหล่งเงินทุน
อืม
สองเกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุนสามมีทรัพย์สินของตัวเองที่เป็นโฉนด
ครับ อืม ครับ
ข้อเสียล่ะ เปิดช่องให้คนรวยถือครองที่ดิน
ใช่
อันนี้จะกลายเป็นวาทกรรม
เพราะถูกเพราะพอสุดท้ายเนี่ยพอไม่มีตังค์เอาไปจำนำจำนอง
ใช่
แล้วเป็นไง
นี่ไงคือปัญหาต้องตีโจทย์นี้ให้แตก
ครับ อืม
สุ่มเสี่ยงที่จะเปลี่ยนมือสู่นายทุนกลุ่มใหญ่
โอ้ แต่ไปดูประวัติศาสตร์เรื่องของสบกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง
อืม
เป็นผลในการล้มรัฐบาลทีเดียว
สปกอาถรรพ์ครับ
ใน ครับสบกสี่ขีดศูนย์หนึ่งที่ถ้าในชีวิตอาจจะถอยหลังไปยาวหน่อยนะ
อืม
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัย
เออ
นะครับอันเนี้ย
เหตุ
นโยบายนี้เกิดมานะตอนนั้นเนี่ยคุณนิพนธ์พร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
คุณคุณสุเทพล่ะ
คุณสุเทพเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรแต่กำกับเรื่องของสบก
อ่า
นะครับและไป เรียกว่าออกสบกให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูง
อ่า
โดยเฉพาะตระกูลอะไรเทพบุตร
ตระกูลวานิชเทพบุตร
ตอนนี้เทพบุตรที่
เทพบุตรคือหนึ่งในคหบดีที่จังหวัดภูเก็ตครับ
อ่า
อ่า เขาไป ออกสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้กับคนที่ถือครอง
ที่ ครับที่เขาบอกว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วไปออกเป็นสบกให้นะแล้วก็มีคนไปจับได้นะครับว่ามีการตั้งอะไรฮะ
อ่า ครับ อ่า เนี่ย สี่ สี่ร้อยกว่าแปลงเองตอนนั้นที่ไปแจกและก็ปรากฏชื่อของ
ใช่ ใช่
สามี
อืม
คุณอัญชลี
คุณอัญชลีวานิชเทพบุตรเนี่ยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรคือคุณสุเทพในขณะนั้น
อุ้ย ทับซ้อนทางผลประโยชน์กันทันที
ครับ กลุ่มสิบหกนะ
อืม
นำโดยคุณเนวินชิดชอบ
ครับ
นะครับก็เรียกว่าไปตรวจสอบเรื่องนี้ถึงกับมีการปล่อยกระจงด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่บุกภูเก็ตผมไปอยู่ด้วย
ปล่อยกระจงที่แบบว่าอาจจะเมายาหรืออะไรไม่รู้กระจงนี่เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วนะแต่กระจงเนี่ยเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว
<laughs> ขาเป๋ ขาอ่อน เออ
วิ่งเร็วมากพี่โอจับไม่ได้หรอก
เออ
นะครับแต่แต่กลุ่มสิบหกจับได้
ไอ้วันนั้นขาอ่อน <laughs> เพื่อบอกว่าพื้นที่ที่ภูเก็ตที่มีการแจกสปก.เป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์
และ ครับ และนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยเมื่อเดือนพฤษภาคมปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
และตอนนั้นฝ่ายค้านก็คือพรรคชาติไทย
ตอนนั้น ครับ พรรคชาติไทยนะ
อ่า
และก็ทำให้พรรคพลังธรรม ของพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ย
อ่าฮะ
ที่ตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็ไปรับไม้
ครับ
ถอนตัวออกจากรัฐบาล
รัฐบาลก็พังเลยสิ
คุณชวนเลือกยุบสภา
เป็นการยุบสภาก่อนหน้าที่จะลงมติด้วย
ครับ
โอ้โห
คืนเดียว
โฉนดและสปก.เนี่ยมันเป็นอาถรรพ์นะ
ถ้า ถ้าใครจำได้นะตามสี่แยกของกรุงเทพมหานครเนี่ยคุณสุเทพไปยืนแจกตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยนะ
ผมผมผมจำได้
ไปยืนแจกคำชี้แจง
ไปยืนแจกทำหนังสือขนาดนี้
ครับ
แจกหนังสือที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นน่ะอ่าสปก.มันเป็นเรื่องอาถรรพ์ครับเพราะสปก.ตั้งต้นตามพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม
อ่า อ่า
ให้กับเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง แต่การแปลงสปก.มาเป็นโฉนดในแง่นโยบายมองในมิติบวกเป็นเรื่องบวก
สปก
อ่า
เป็นเรื่องอาถรรพ์จริงนะและก็ทำยากที่ดินในประเทศไทยเป็นอาถรรพ์หมดนะ
อ่า เพราะ
อย่าอย่าลืมนะเคสเดียวที่จำกันทั่วสะเทือนใจนักการเมืองว่าโอ้โหทำผิดมีสิทธิ์ติดคุกได้นั่นคืออันพาย
ที่ดินของรัฐ
ที่ดินวัดแปลงมาเป็นโฉนดของตัวเอง
อ่าสุดท้าย
นะ สุดท้ายก็ติดคุกนะ
โอ้ยเรื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการเรื่องที่ดินที่ไม่ดีอาจจะได้รับผลตอบรับแบบนั้นครม.ก็ขาสั่นได้เหมือนกันเนี่ย
ใช่
พอๆกับเรื่องเงินดิจิตอล
อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยนะต้องบอกว่านอกจากความสับสนอลหม่านเรื่องสองเรื่องนี้ในประเทศแล้วเรื่องต่างประเทศที่เราต้องจับตามองและไม่รู้จะขยายวงอย่างไรนั่นคือสงครามกำลังขยายวงหรือไม่นี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบก.อาทิตย์นี้เราลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ